สวัสดีครับผม อยู่ช่องเอิร์ท ชาแนล ครับ มากินข้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าครับ หลังจากเสร็จภารกิจ ทำงานเสร็จแล้วครับ ขายหวยเสร็จก็ ลงมาบ้านครับ มาตัดอ้อยวันนี้ตื่นสายนิดนึง <laughs> มาครับผม กินข้าวนำทุ่งครับโอ้น้ำแม่งบันก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย มันหลายพี่น้องอืม หมดพี่น้อง มากินยังไง อืม ครับ อืมน้องไว้ไหว มันกินพี่น้อง กรอบกรอบ อืมน้องมัน ขอบคุณครับผม